กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขากำลังเดินทางกลับบ้าน ทุกครั้งเขาจะเดินผ่านซอยเล็กๆ ที่มีไฟส่องสลัวเพียงหนึ่งดวง และในทุกๆวัน เขาจะมองเห็นเจ้าแมวน้อยสีขาวตัวหนึ่ง นอนเลียขนอยู่ใต้เสาไฟต้นนั้นเสมอ เขาแอบมองมันอย่างเงียบๆด้วยความสนใจมานาน แต่ก็เดินผ่านมันทุกครั้งไป จนมีอยู่วันหนึ่งที่การเดินทางกลับบ้านของเขาไม่เหมือนครั้งไหนๆก่อนหน้า เขารวบรวมความกล้าและตัดสินใจเดินเข้าไปหาแมวสีขาวตัวนั้น เจ้าแมวน้อยตกใจรีบกระโดดหนีไปอยู่หลังเสาไฟ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังแอบชะโงกออกมามองชายหนุ่มด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชายหนุ่มยื่นมือของเขาออกไป มานี่สิ เจ้าเหมียว เขาเรียกร้องมันด้วยรอยยิ้ม เจ้าแมวสีขาวจ้องมองที่มือสลับกับใบหน้าของเขาแม้ชายหนุ่มจะดูท่าทางเป็นคนดี แต่เธอก็กลัวและไม่ไว้ใจเขาเอาซะเลย ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยเข้ามาผูกมิตรกับเธอมาก่อน ชายหนุ่มเห็นเจ้าแมวดูกล้ากล้ากลัวๆแต่เขาก็ยังไม่ลดละความพยายาม ทุกวันหลังจากนั้นทุกครั้งที่เดินผ่านเสาไฟต้นเดิม เขาจะทักทายเจ้าแมวเหมียว บางวันก็เอาอาหารแมวมาให้ บางวันก็มานั่งเล่นเป็นเพื่อน ทุกอย่างเกิดอยู่ที่เสาไฟต้นนั้นต้นเดียวที่สว่างไสวอยู่กลางซอยแคบๆ นานอยู่เป็นแรมเดือน เจ้าแมวน้อยที่เกิดมาไม่เคยมีเจ้าของ ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนใส่ใจเธอแบบนี้ ความเกรงกลัวที่มีเริ่มหายไป จากที่เคยเอาแต่หลบหลังเสา เธอยอมเดินออกมา เธอยอมให้เขาลูบหัว ยอมให้เขาอุ้ม เจ้าแมวน้อยขี้กลัว กลายมาเป็นแมวที่เชื่องของชายหนุ่ม ส่วนชายหนุ่มก็กลายเป็นทาสของเจ้าแมวน้อย อย่างถอนตัวไม่ขึ้นไปซะแล้ว สุดท้ายก็ถึงวันที่เขาตัดสินใจได้ว่าอยากจะรับเลี้ยงเจ้าแมวน้อยอย่างจริงจังสักที ซึ่งเจ้าเหมียวน้อยก็ยินดีซะยิ่งกว่าอะไร เขาอุ้มเธอกลับบ้าน ดีใจที่ได้เจ้าเหมียวน้อยมาให้ดูแล ส่วนเจ้าแมวสีขาวก็ดีใจที่เธอได้มีเจ้าของเป็นตัวเป็นตนสักที เรื่องมันควรจะจบอย่างมีความสุขเพียงเท่านี้ หากเพียงแต่อะไรล่ะจะเกิดขึ้น เมื่อชายหนุ่มไม่เคยเลี้ยงแมวจริงๆมาก่อน ต้องมาอยู่กับเจ้าแมวน้อยที่ก็ไม่เคยมีเจ้าของจริงๆมาก่อนเหมือนกัน ก็คงเหมือนลิ้นกับฟัน เมื่อวันเวลาผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกว่าบางครั้งเจ้าแมวน้อยก็น่ารำคาญเกินไป ที่คอยมาเกาะแกะคลอเคลียอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน จนเขาทำอะไรอะไรไม่สะดวกอย่างที่เคย ฝ่ายเจ้าแมวน้อยก็เริ่มรู้สึกว่าบางทีชายหนุ่มก็ไม่ได้ใส่ใจเธอเท่าที่ควร อาหารของเธอไม่ได้ถูกเติมตามเวลา บางวันเขาก็ออกไปข้างนอกจนดึกดื่นแล้วทิ้งเธอไว้ และไม่ได้มาเล่นกับเธอบ่อยเท่าที่เธอต้องการ ทุกวินาทีดูช่างอบอุ่นและมีความสุขตอนที่เขากับเจ้าแมวใช้เวลาสั้นๆอยู่ด้วยกันใต้เสาไฟต้นนั้นแต่มันกลับต่างออกไปเมื่อเขาเก็บเธอมาเลี้ยงและทั้งสองต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นความอึดอัดที่สื่อสารกันไปไม่ถึงกลายมาเป็นปัญหาเล็กๆที่ดูจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหากยังไม่มีใครทำอะไร และวันที่ทุกอย่างปะทุออกก็มาถึงวันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มกำลังหัวเสียอยู่กับงานที่ไม่เป็นดังใจอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์เจ้าแมวสีขาวน้อยใจที่เขามัวแต่ให้ความสนใจกับงานมากกว่าเธอจึงปีนขึ้นมาบนโต๊ะเอาอุ้งเท้าเขี่ยที่แขนของเขาพร้อมกับเอาตัวเข้ามาคลอเคลียส่งเสียงเรียกให้เขาสนใจแต่หารู้ไหมว่ามีแต่จะทำให้เขายิ่งหงุดหงิด ออกไปก่อนน่ารำคาญเขาเหวี่ยงเสียงดังใส่เจ้าแมวพร้อมสะบัดแขนหนีอย่างเร็วนั้นทำให้เจ้าแมวเหมียวตกใจและข่วนเขาเข้าเต็มแรงด้วยกรงเล็บคมกริบที่ซ่อนอยู่ใต้อุ้งเท้านุ่มๆมาตลอดโอ๊ยชายหนุ่มร้องพร้อมกับมองดูที่แขนที่มีเลือดซึมออกมาเป็นขีดยาวส่วนเจ้าแมวผู้เสียขวัญก็หนีไปหลบอยู่หลังตู้หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม เจ้าแมวน้อยดูจะไม่เชื่องอีกต่อไปมันระแวงและพยายามจะข่วนเขาอีกหลายครั้งเมื่อเขาเข้าใกล้ส่วนชายหนุ่มเองก็ยังฝังใจกับรอยข่วนที่เจ้าแมวสร้างไว้และเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่ใช่แมวน้อยๆใสๆที่น่ารักอีกต่อไปแล้วจริงอยู่ที่เขายังคงรักแมวและอยากเลี้ยงแมวสักตัวไว้ที่ห้องจริงอยู่ที่เขาก็รู้ว่าตัวเองมีส่วนผิดกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาและเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเธอมากพอเพียงแต่เขาไม่คิดว่าเขาอยากจะเลี้ยงเจ้าแมวสีขาวตัวนี้อีกแล้วเทียบกับเจ้าแมวที่ทั้งเคยสร้างรอยแผลและเริ่มจะไม่เชื่องตัวนี้มันอาจจะง่ายกว่าถ้าเขาหาแมวตัวใหม่ที่ไม่เคยมีเรื่องไม่ลงรอยกันมาเลี้ยงจะได้ลองเริ่มต้นใหม่อีกสักที เขาตัดสินใจเอาแมวสีขาวตัวนั้นใส่กล่องไปทิ้งไว้ที่เสาไฟฟ้าต้นเดิมคิดว่าสักวันหากเขาพบแมวตัวใหม่ที่น่าจะเข้ากันได้ดีกว่าเขาค่อยขอมีสัตว์เลี้ยงอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เขาจะดูแลให้ดีและไม่เผลอทำอะไรผิดพลาดอย่างที่เคยทำกับเจ้าแมวสีขาวตัวนั้นอีกแล้วเจ้าแมวสีขาวมองดูชายหนุ่มเดินจากไปเธอรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรผิดเธอข่วนเขาเธอเรียกร้องมากเกินไปจนถึงวันนั้นมันก็สายไปแล้วเธอพยายามเดินตามและส่งเสียงเรียกให้เขาหันกลับมาแต่นั่นก็ไม่เกิดขึ้นหลายวันผ่านไปชายหนุ่มเลือกที่จะเปลี่ยนทางเดินกลับบ้านเพราะไม่อยากพบเจอแมวสีขาวตัวนั้นอีกมีบางครั้งที่เขาคิดถึงมันและบางครั้งที่เขาคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำลงไปมันดีที่สุดแล้วใช่ไหม หรือมันจะดีกว่าหากเขายังเก็บแมวน้อยตัวนั้นไว้พยายามดูแลให้เธอกลับมาเชื่องเหมือนเดิมสอนเธอว่าไม่ควรทำอะไรและเรียนรู้จากเธอว่าเธอต้องการอะไรถ้าค่อยๆปรับเข้าหากันแบบนั้นแม้เขายังอาจจะต้องถูกข่วนอยู่บ้างในบางวันและเธอก็อาจจะต้องถูกดุใส่บ้างในบางทีแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ยังจะได้อยู่ด้วยกันชายหนุ่มลองเดินกลับไปที่ซอยเล็กๆซอยเดิมที่ที่เขาเคยพบกับเจ้าแมวสีขาวระหว่างทางก็ครุ่นคิดว่าความผูกพันและความรักที่เขามีให้เจ้าแมวน้อยมาตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นมันควรค่าแก่การที่เขาจะดูแลเธอต่อไปไหมแต่พอมาถึงที่เสาต้นนั้นเจ้าแมวสีขาวก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว